ผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่อง จี พี เอ็น Channel ในรายการ จี พี เอ็น Review
เผ็ด
เพจ ทุกคนครับวันนี้นะครับเรา ได้ไปซื้อของที่ เว็บในเซเว่นนะครับ หลายอย่างมากเลย ทุกคนตัวนี้มีแต่คนป่วยว่ะ ไอ้นี่ก็ป่วย <laughs> เบก็ป่วย อยากจะกินเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกนะครับไวหรือเปล่าวะ
เออ
ไม่ไวหรอก ทั้งหมดนี้นะครับงบสามร้อยบาท ชิ้นแรกเลยดีกว่าผมหิวมากข้าวเช้าไม่ได้กินเลย
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย
อ่ะว่าไป
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็งง <laughs> อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
อันนี้อันนี้เนี่ย
อันนี้ครับ
อันนี้แน่
กลัววันนี้อ่ะเบอร์เกอร์หมูย่างซอส spicy
แมวเอาอันนี้ก่อน
อันนี้กี่บาทวะสามสิบสี่บาทมั้ง
แล้วเขาบอกให้ลอกตรงนี้นี่ฟับ
โอ้โห
ฟับฟับ
เละเทะโปรเปะเลย
ฟับ แล้วก็พับ ฟับ
กูกลัวเปื้อนมือ นี่ครับหน้าตาของแฮมเบอร์เกอร์
ฟับ พอเพื่อน โอ้โห มันเป็นงี้คุณหลอกดาว
คุณลอกดาว
อือหือ
เฉยๆวะ
ร้อน
มาจืดๆนะ ชิ้นนี้นะครับเต็มสิบผมให้ แปด
ห้าพอ
อันต่อไปครับอันนี้ครับ
อื ม
อันนี้เขาเรียกแซนด์วิช อะไรไม่รู้อ่ะ ชิมเลย ไม่รู้มันคืออะไรวะเนี่ย ชีสเหรอ
ทูน่านี่หว่าใช่ป่ะ ใช่
ไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบเลยแบบนี้ไม่ชอบ
เฮ้ย ผมสิบเลย
ชิ้นนี้ผมให้
อร่อย
เจ็ด มันชอบเหมือนกันชิ้นต่อไปครับ ไม่เอาไว้เนี่ย ก็เหมือนกันอะ เบอร์เกอร์ไก่ชีส นานโอ้ชีสแบบ เบสดูชีสเบส
อืม
ชีสยื่นมาข้างหน้า ไก่ไปอีกด้านหนึ่ง
อืมกัดเลย มึงบ้ามึงกินแต่ชีสอะกัดสิ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
เป็นไงครับ ไม่อร่อยเลย นี่มันต้องไก่ด้านนี้
เคยกินฮอทดอกใช่ใช่ชีสไหม
อืม
อืม รู้สึกเดียวกันเลย
จะจืดแล้วจืดมากเลย
มันกินฮอทดอกที่มันเป็นไส้ชีสอะ อันเนี้ย
จืด
จืดทุกอันเลยว่ะ เจ็ด เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ห้าพอ
ห้านี้ลืมบอกเลย เบอร์เกอร์ไก่ฮอ hot chili เนี่ยดูดีสุดแล้วอันเนี้ยกูว่า อืม อืม จืดเหมือนเดิมแต่เนื้อแน่นหน่อย
เฮ้ยอร่อย กลับมาดูซอสไง
อืม อร่อย ให้ สิบเลย
ห้าพอ
อ้าวแล้วบอกอร่อย
เพราะอะไรไม่รู้อ่ะ
ป่ะป่ะ หน่อย
เออ ไข่ตุ๋น
ทำไมจืดทุกอันเลยวะ
ไม่รู้วะ ลวกไปไข่ด้วยวะ
กูไม่เป็นกูยังจืดเลย ต้นตำรับมั้ง กูทำ
นี่ดีกว่าของหวานแล้วของหวานแล้ว
ของหวานแล้ว
มา นี่กล้วยเชื่อมเอาไม่ใช่กล้วยปิ้ง
ไม่อยากกินเลยว่ะ
เฮ้ยมึงดูก่อนดิ นี่มึงต้องอันนี้ก่อน
เขามีไม้ด้วยทุกคน เหมือนที่เข็มจิ้มซิมโทรศัพท์นะ
น้ำซอสปั๊บ
มีซอสด้วย
มันราดซอสแล้ว ปั๊บ
อืมน่ากินแล้วเนี่ย มันเหมือนนะไหมกินเหมือนกล้วยบวชชีเลยว่ะ
ลองดิ
อืมอร่อย
เออวะ ได้ได้นี่ได้เอาไปสิบเลย
อืมอันนี้อร่อยสุดละ
อือหือ นี่ยายชอบชัวร์
เฟสครีมมันเอ๊ะเขามีซอสราดให้นะนึกว่ามันจืดเพราะไม่ได้ไม่ได้ราดซอสวะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ อืม อือหือ อืม โคตรอร่อยอ่ะ
กินนิดเดียวไม่ชอบกินอะไร
อืม สิบเลย
ไม่รู้ว่ะ มันแล้วแต่คนถ้าคนชอบมันหวานนะอันเนี้ยอร่อยอร่อยมากอะ